แอปหาเงินฟรีปี 2020 ไปกันเลยครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ กลับเข้ามาอยู่ในช่องของ Mony gams อีกเช่นเดิมนะวันนี้ก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำอีกเช่นเดิมนะฮะ แอปตัวนี้ครับผม Sweet Base นะฮะ โหลดได้ใน Play Store นะครับผม เข้าไปดูในตัวแอปกันนะฮะ เข้ามาขั้นแรกเข้ามามันจะให้เล่นก่อนนะฮะ มันให้เล่นเกมก่อนให้ถึง เลเวล 4 ถึงจะใส่โค้ดแนะนำเพื่อนได้นะครับผม ในการใส่โค้ดให้กดมาตรงนี้ฮะรูปคนนะครับผม กดเข้าไปหนึ่งทีฮะมันจะมีช่องให้ใส่โค้ดข้างบนนะ โอเค แบบนี้นะฮะ ช่องให้ใส่โค้ด ครับผมใส่โค้ดแล้วกด get ไปเลยครับผม เดี๋ยวฝากโค้ดไว้ด้วยนะฮะ QVB0ZGW เอ้ยไม่ใช่ โค้ดเนี่ย QVBOZGW0 นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างๆคลิปนะครับผม โอเคครับ มาดูในเมนูในตัวเกมกันนะฮะ ก็ ข้างบนนี้ก็จะเป็น level box เนี่ยมันให้ เลเวลถึง เลเวลที่ 20 ฮะจะเปิดได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องหีบสมบัตินะครับ การถอนเงินฮะ กดมาตรงรูปถุงเงินนะครับผม ก็มีถอนเข้า PayPal มี Amazon มี Google Gift Card ด้วยนะครับผม ในการถอนเงินมันให้สะสมครบ 100 ดอลลาร์นะฮะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ